สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทมาเจอกับแฟนๆในวันศุกร์ครับ ที่ต้องบอกว่าโอ้ฝนตกรถติดนะครับ ตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจกับแฟนสิงห์บลูนะครับในการไปทำงานให้มีความสุขนะครับ โดยที่ผมจะมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในยามเช้ากับ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะ ผมแนะนำเลยครับ Suzuki XL7 นะครับ ไปลองขับกันได้ครับที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับ ก็มีจำหน่ายที่ 7-Eleven นะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของชาวอังกฤษ แล้วต้องบอกว่าเป็นของคนทั้งโลกเลยนะครับ เนื่องจากกรณีสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรนะครับ ก็เลยทำให้เกมใน EFL นะครับ ย้ำว่าใน EFL ไม่ว่าจะเป็นพวก แชมเปี้ยนชิพลีกวันพวกนี้นะครับ ในวันศุกร์วันนี้นะฮะจะถูกเลื่อนออกไปนะครับ ก็คือเกมเบอร์ลี่กับนอริชในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ทรานสเมียร์กับสต็อกพอร์ตในลีก2เนี่ย พวกนี้จะถูกเลื่อนออกไปนะครับแต่ว่าโปรแกรม Premier League จากที่ผมได้ติดตามข่าวในตอนนี้นะฮะเวลานี้ประมาณสัก 8-9 โมงเนี่ยยังไม่มีการเลื่อนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเขาจะบอกกันในวันศุกร์นี้แหละนะฮะรวมไปถึงในแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีความชัดเจนว่าจะเลื่อนการแข่งขันหรือเปล่า แต่ดูแล้วมีแนวโน้มครับ มีโอกาสเลื่อนสูงมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของแกรมพอตเตอร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็สรุปมาให้แล้วครับ เมื่อวานนี้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ในการที่เชลซีแต่งตั้งแกรมพอตเตอร์เข้ารับตำแหน่งเฮดโค้ชของเชลซีนะครับ ด้วยสัญญายาว 5 ปี โดยที่พอตเตอร์ในวัย 47 ปีเนี่ยเพิ่งกล่าวอำลาทีมไบรตันไปเมื่อบ่ายวันพฤหัสที่ผ่านมาและจะพร้อมทำหน้าที่ให้เชลซีเกมแรกในการเจอกับฟูแล่มในวันเสาร์นี้เลยนะครับ ซึ่งฝั่งของเชลซีเนี่ยแถลงบอกว่าสโมสรเชลซีมีความยินดีที่จะต้อนรับแกรมพอตเตอร์ในฐานะเฮดโค้ชคนใหม่ ด้วยสัญญา 5 ปีเพื่อนำฟุตบอลระดับสูงและแนวทางการฝึกสอนสมัยใหม่มาสู่สโมสรนะครับ ขณะที่ The Athletic รายงานว่าบิลลี่รีดครับผู้ช่วยของแกรมพอตเตอร์บิยอนแฮมเบิร์กแล้วก็บูโน่ซาตอร์โค้ชของทีมชุดใหญ่เนี่ยรวมไปถึงเบนโรเบิร์ตสโค้ชผู้รักษาประตู แล้วก็คลายแม็กออเล่นักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยก็จะมาทำงานร่วมกับแกรมพอตเตอร์ที่เชลซีด้วยนะฮะแกก็พกทีมงานมาเพียบเลยนะครับ ขณะที่แกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์หลังจากเข้ารับตำแหน่งครับบอกว่าผมภูมิใจและก็ตื่นเต้นอย่างมากนะครับที่จะได้รับ งานในนามสโมสรของเชลซีผมตื่นเต้นจะได้ทำงานร่วมกับกลุ่มทุนของทีมเชลซีผมตั้งตารอที่จะทำงานร่วมกับกลุ่มผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเพื่อสร้างทีมและสร้างวัฒนธรรมที่แฟนบอลอันแสนวิเศษของเราสามารถรู้สึกภูมิใจได้และผมขอขอบคุณจากใจไปยังทีมไบรตันที่อนุญาตให้ผมได้รับโอกาสนี้นะครับโดยเฉพาะคุณโทนี่บลูมผู้เล่นทุกคนสตาฟทุกคนและแฟนบอลทุกคนที่สนับสนุนผมด้วยดีตลอดเวลาที่ผมอยู่กับสโมสรนะครับขณะที่ทางฝั่งของท็อดโบลี่ครับออกมา ให้สัมภาษณ์ต้อนรับแกรมพอตเตอร์ครับว่าพวกเขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ดึงตัวแกรมพอตเตอร์เข้ามาสู่ทีมเชลซีเขาเป็นโค้ชที่ได้รับการพิสูจน์แล้วและเป็นผู้ที่เริ่มอะไรใหม่ๆครับใน Premier League ซึ่งเหมาะกับวิสัยทัศน์ของสโมสรครับไม่เพียงแต่เขามีความสามารถอย่างมากในสนามแต่เขายังมีความสามารถนอกสนามที่ยอดเยี่ยมซึ่งจะทำให้เชลซีเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกนะครับขณะที่เบดัตเอ็กบาลีแล้วก็โชเซ่เฟลิเซียโนนะครับเจ้าของร่วมเนี่ยพูดถึงแกรมพอตเตอร์ครับว่าแกรมเนี่ยเป็น ผู้สรรสร้างฟุตบอลในแนวใหม่แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นผู้ชนะทั้งในและนอกสนาม เขาทำให้เราประทับใจด้วยไอเดียของเขาและความคลั่งไคล้ในฟุตบอลของเขานะครับขณะเดียวกันครับแอนดรูว์ครอฟครับโค้ชทีมชุด U21 และผู้ช่วยอย่างแชนนอนรุทนะครับรวมไปถึงนักเตะอย่างอดัมลาลาน่าเนี่ยจะรับหน้าที่หัวหน้าโค้ชชั่วคราวให้กับไบรตันไปก่อนในเกมวันเสาร์นี้โดยมีผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูอย่างแจ็คสเติร์นครับที่จะช่วยทั้ง3คนในการคุมทีมอีกด้วยนะครับขณะเดียวกันครับแมตต์ลอเนี่ย รายงานว่าเชลซีเซ็นสัญญากับแกรมพอตเตอร์ด้วยดีลมูลค่าถึง60ล้านปอนด์นะครับและต้องให้เจ้าตัวเนี่ยช่วยสโมสรหาคนที่เหมาะสมจะเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกีฬาคนใหม่ด้วยนะครับก็แกรมพอตเตอร์มีสิทธิ์ในการที่จะมีเสียงนะครับในการเลือกผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่นะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่าบอกว่าเชลซีหวังจะได้ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ให้ทันก่อนบอลโลกจะเริ่มแข่งครับโดยมีแกรมพอตเตอร์เป็นตัวแปรสำคัญในการช่วยเจรจานะครับนอกจากนี้แมตต์ลอบอกว่าการเปลี่ยนผู้จัดการทีมของเชลซีครั้งนี้เนี่ยเชลซีต้องใช้เงินสูงถึง20ล้านปอนด์หรือว่ามากกว่านั้นนะครับโดยมีค่าฉีกสัญญาของแกรมพอตเตอร์ที่15ล้านปอนด์และค่าชดเชยที่ต้องจ่ายให้กับโทมัสทูเกิลเกือบ7ล้านปอนด์นะครับขณะที่ไซมอนสโตนเนี่ยรายงานตัวเลขที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับบอกว่าเชลซีเนี่ยจะต้องจ่ายค่าชดเชยกับไบรตันถึง21ล้านปอนด์นะครับในการดึงทั้งแกรมพอตเตอร์แล้วก็ทีมงานเข้ามานะครับขณะเดียวกันครับมีสถิติที่น่าสนใจครับเขาบอกว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยใช้แผนการเล่นที่หลากหลายมากๆกับทีมไบรตันในทุกรายการนะครับแต่มีแผนการเล่น 3แบบที่เขาใช้บ่อยเป็นพิเศษแผนแรกคือ 3-5-2 ครับใช้ไป13เกมนะครับแผน 3-4-3 ใช้ไป8เกมแล้วก็ 4-2-3-1 เนี่ยใช้ไป7เกมนะครับมีการเล่นแผงหลัง4คนด้วยนะสำหรับทางไบรตันแต่หลักๆก็คือเป็นหลัง3นะครับขณะที่เดียเลติกครับบอกว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการเรียกฟอร์มนักเตะที่อาจจะยังไม่มีตำแหน่งที่ชัดเจนในทีมซึ่งน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนักเตะหลายๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนพูลิซิชฮากิมซีเยกเทรโวชาโลบาและรูเบนลอฟตัสชีกที่ไม่ค่อยได้เล่นหรือไม่ค่อยเข้าใจแผนของโทมัสทูเคิลนะครับขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าน่าสังเกตว่าท็อตโบลี่เบดัตเอ็กบาลีแล้วก็เฟเลซิโนเนี่ยใช้คำว่านัก ริเริ่มสร้างสรรค์นะครับหรือว่า innovator เพื่ออธิบายถึงแกรมพอตเตอร์ในการประกาศแต่งตั้งการที่เขาเข้ารับตำแหน่งครับนี่เป็นการเรียกว่าบ่งบอกว่าความคิดสร้างสรรค์จะเป็นวัฒนธรรมใหม่ที่พวกเขาจะต้องการสร้างให้เกิดขึ้นในสโมสรซึ่งแฟนๆน่าจะมีความสุขที่ได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นในสนามนะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยมีโอกาสเป็นเฮดโค้ชชาวอังกฤษคนแรกที่คว้าแชมป์ Premier League ได้สำเร็จซึ่งนั่นคือเป้าหมายของเชลซีนะครับก็โอ้โหนิซ่าคินเซล่านี่แกมองถึงแกรมพอตเตอร์เป็นแชมป์ Premier League เลยนะครับผมว่าก็ทีละ step ไปแล้วกันนะครับขณะที่ข่าวอื่นๆทั่วไปนะครับมีรายงานว่าเจ้าของทีมเชลซีเนี่ยได้ติดต่อไปหาปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเพื่อการันตีว่าเขายังมีบทบาทกับทีมแม้โทมัสทูเคิลเพิ่งจะโดนปลดออกจากตำแหน่งนะครับก็เรียกว่ากริ้งกรางหาโอบาเมยองเลยครับว่าเฮ้ยยังมีบทบาทนะครับไม่ใช่ว่ามาแป๊บเดียวแล้วไปนะครับขณะที่เดลี่เมลบอกว่าทีมงาน Premier League เนี่ยกำลังประชุมกับรัฐบาลอังกฤษเพื่อหาข้อสรุปเรื่องการเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลสัปดาห์นี้ออกไปนะครับจากเหตุ สวรรคตของพระราชินีเอลิซาเบธที่2เนื่องจากธรรมเนียมเนี่ยไว้อาลัยที่จะต้องงดจัดกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเป็นเวลา10วันรวมไปถึงการแข่งขันฟุตบอลด้วยครับแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่รายงานระบุว่าทางฝั่งสโมสรค่อนข้างแน่ใจแล้วครับว่าการแข่งขันจะถูกเลื่อนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงครับที่ Premier League จะเลื่อนผมเชื่อว่าวันนี้แหละครับจะได้รู้ว่าจะถูกเลื่อนออกไปหรือเปล่านะครับในขณะที่ยูฟ่าเนี่ยก็ยังไม่มีข้อสรุปเรื่องโปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์หน้าที่มีทีมจากสหราชอาณาจักรครับลงแข่งขันใน UCL หรือยูโรปาลีกโดยจะมีการประกาศให้ทราบในเร็วๆนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีการประกาศในช่วงกี่โมงนะครับแต่ถ้าในมุมผมแล้วนะโอกาสเลื่อนสูงมากๆนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นเรื่องแกรมพอตเตอร์ว่าอย่างไรบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆที่น่าสนใจด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ แฟนสิงห์บลูฟังทางนี้ปาล์ม3บาท5บาทจะพาคุณไปชมเกมบิ๊กแมตช์ Premier League 2นัดบุกเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์และเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมฉลองปีใหม่สุด exclusive ที่กรุงลอนดอนในราคาพิเศษเพียง 145,000 บาทใครสนใจติดต่อได้ที่ 58 5165 หรือ Line Y1Y111 งานนี้รับรองสนุกเร้าใจอย่างแน่นอน